เราไปเดินอยู่ในป่าเนี่ยครับ ถ้าเราไม่เดินไปให้สุดทาง เราก็คงไม่ได้ออกจากป่าแน่ๆ คิดนอกกรอบแต่ก็ไม่ออกนอกเขต เฮ้ยมันเป็นยังไงคุณ Manote เล่าให้ฟังหน่อย ผมก็บอกว่าเวลาเราทำงานเนี่ยถ้ายังทำเหมือนเดิมนะเราก็คงได้ผลลัพธ์เหมือนเดิมจริงไหม ถ้าเราอยากจะได้ผลลัพธ์ใหม่เนี่ยเราก็ต้องคิดวิธีใหม่ๆ คิดนอกกรอบเดิมที่เรายึดติดอยู่ หรือมีกระบวนการใหม่ๆ เพื่อทำให้เกิดการต่อยอดอะไรบางอย่าง บางครั้งความคิดหรือวิธีทำของเรานั้นน่ะมันอาจจะผิดพลาด แต่เราจะได้เรียนรู้กับสิ่งที่ผิดพลาดใช่ไหม <laughs> ว่าที่หลังเราอย่าไปทำแบบนั้นนะทำแล้วมันก็ผิด นี่ครับคือการเก็บเกี่ยวเป็นประสบการณ์ แต่ถ้าสิ่งที่มันผิดพลาดเกิดขึ้น และเราไม่ได้เรียนรู้อะไรกับมันเลย เรายังไปทำซ้ำๆกันอย่างนั้นอีกอันนี้ใช้ไม่ได้ อย่างที่สอง ผิดพลาดไปแล้ว ไม่เรียนรู้ไม่พอนั่งนิ่งอยู่กับที่เลย แล้วไม่ขยับต่อ อันเนี้ยน่าจะเข้าข่ายล้มเหลวแล้วเพราะมันไปต่อไม่ได้ ลองนึกถึงว่าเราไปเดินอยู่ในป่าเนี่ยครับ ถ้าเราไม่เดินไปให้สุดทาง เราก็คงไม่ได้ออกจากป่าแน่ๆ แต่ขณะเดียวกันเรากำลังเดินแบบไม่สนใจไม่สังเกตอะไรใครเขาเลยตะลุยเข้าไป ดีไม่ดี เราหลงเข้ามาในป่าลึกเลย การคิดนอกกรอบ จะทำให้เราได้เห็นเส้นทางใหม่ๆเกิดขึ้น แต่ก็ต้องระมัดระวังครับว่าไม่เดินหลงทาง